สวัสดีครับ อาจารย์อู๋การันตีนะครับ ย้อนอดีตดูอนาคต The Time Machine ปรับฮวงจุ้ยเสริมความสำเร็จกันครับ วันนี้มาคลิปการพยากรณ์กันนะครับ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันครับ มีเกณฑ์อะไรยังไงบ้างครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ให้เป็นกำลังใจแก่ผมด้วยครับ ครับวันนี้มาปรับ
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with
ครับมาดูกันนะครับผมเดือนกรกฎาคมนี้มีเกณฑ์อะไรยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับดวงดาวที่ลอย ตั้งแต่มิถุนายนนะครับ ก็มาเป็นตรงนี้นะครับ ในวันที่เก้านะครับผมดาวศุกร์ของเราจากตำแหน่งนี้ก็จะย้ายลงมา ปึ๊บศุกร์ก็จะมาอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผม ศุกร์เก่าของเราก็จะหายไป ปึ๊บ พอวันที่สิบสามนะครับผม ดาวอังคารของเราก็จะย้ายจากตรงนี้ไปตรงนี้ อังคารก็เลยจะมาอยู่ในตำแหน่งนี้แทนครับ วันที่สิบหก ดาวอาทิตย์ก็ได้มีการย้ายมาเช่นเดียวกันนะครับผมย้ายลงมา อ่ะเริ่มไปกันใหญ่ดาวอาทิตย์ก็จะมาอยู่ในตำแหน่งนี้ อ่าปุ๊บดาวอาทิตย์ก็จะหายไปนะครับ โอเคและนี่ก็จะเป็นถึงสิ้นเดือน ก็จะมีดาวที่ปรากฏกันตรงนี้นะครับ โอเคดาวอาทิตย์มาในตำแหน่งนี้ก็ได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับตำแหน่งมหาจักร ในราศีกรกฎตัวนี้เป็นน้ำกับไฟนะครับผม ไอ้ตรงนี้คืออะไรก็คือ ตำแหน่งมหาจักรการที่จะได้ความสำเร็จอะไรนั้นไม่ได้ได้มาง่ายๆนะครับต้องบุกบ่าฝ่าฟันกัน ส่วนดาวศุกร์ที่เข้าในตำแหน่งนี้ก็คือได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับผม ดาวธาตุน้ำมาเจอน้ำราชาโชค ก็มีความหมายในมุมเขาบอกว่า ผิดแล้วรู้ตัว แล้วยังกลับตัวได้ ก็ผิดรู้ผิดรู้ชั่วก็หันหน้ากลับมานะครับผมก็แปลว่าอย่างนี้ปึ๊บ ในตำแหน่งอังคารตรงนี้ก็จากเกษตรก็จะกลายไปเป็นประกราชาโชคนะครับผม เพราะเนื่องจากนี่ครับสามตำแหน่งตำแหน่งนี้สามเป็นเกษตรตรงนี้ก็เลยกลายเป็นประแต่ดันได้ราชาโชคนะครับผม ดาวมันเข้ากัน ปึ๊บ ในตำแหน่งเขาเรียกว่าอังคารขี่โคเรื่องของความเจ้าชู้ประตูดิน เรื่องของเพศตรงข้าม อ่ะมีเข้ามาเหลือหลายแล้วตอนนี้เดือนนี้นะครับ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นก็เดี๋ยวเราก็ไปดูแต่ละราศีกันเพราะว่าคู่มิตร สามกับหกมาอยู่ในตรงนี้นะครับ ก็มีเรื่องของ เพศตรงข้ามความสัมพันธ์ของเพศตรงข้ามที่จะเกิดขึ้นมา เดี๋ยวเราไปดูของแต่ละราศีกันว่ามันเป็นยังไงนะฮะก็อีกทีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในอนาคตกันอีกนะครับผม ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันครับ
ครับมาพบกับการพยากรณ์กันนะครับผมชาวราศีธนูประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีเกณฑ์อะไรยังไงกันบ้างนะครับผม ชาวราศีธนูอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผม มีดาว พฤหัสเป็น เกษตรประจำลัคนานะครับผมปึ๊บดาวพฤหัสนั้นไปอยู่ใน ภพอะไรเอ่ยภพอรินั่นเองก็ ถ้าถามว่าปีนี้จริงๆแล้วธนูก็ เป็นเกณฑ์ที่จะค่อนข้างต่ำกว่ามาตรฐานนะฮะ ช่วงนี้เกิดอะไรขึ้น มรณะวินาศมรณะมีหนึ่งหกสี่วินาศมีศูนย์ห้าสามนะครับผม ส่วนอ่ะ ดาวเกตเข้ามาอยู่หน้าลัคนา ตามด้วยเจ็ดและก็แปดนะครับผม มีเกณฑ์อะไรบ้างไอ้ที่หนักคือตรงนี้แล้วก็วิ่งเข้ามาที่ลัคนาเรา โอเค มาเริ่มที่ดาวเกตก่อนดาวเกตย้ายเข้ามาอยู่ในภพการเงินกระดุมพระการทำงานนะครับ ดาวเกตก็คือต้องทำงานอย่างหนักหน่วง ทำงานเดินทาง ทำงานไม่รู้ว่าจะยังไงดีจะลงตัวยังไงดีการทำงานก็ จะเสร็จไม่มีเวลาแน่นอนการทำงานก็ อาจจะเจอต้องเจอคนต่างชาติต่างถิ่นถึงจะดีอาจจะมีเกณฑ์เจออะไรแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเกณฑ์ที่จะทำให้การงานของเราเดินคืบหน้ามากกว่าเดิมได้มีการเดินทางเกิดขึ้น ทำงานหนักโอเค ต่อมามีอะไรอีกบ้าง ปึ๊บ อันที่สองมีดาวเสาร์อยู่ในภพสหัชชะเดือนนี้ให้ระวังนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องอะไร อ่ะเดินทางเหมือนเดิมเลย ระวังอะไร เดินทางไปปุ๊บมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของรายการ พูดคุยการติดต่อสื่อสารในระหว่างที่ทำงานนี้ปุ๊บ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง ก็ให้ระวังเรื่องของความจุกจิกหยุมหยิม อย่าไปจุกจิกหยุมหยิมกับเขาเดี๋ยวเขาเขาทำติดต่อติดต่อให้เราดีๆอยู่ไม่เอาแล้วดีกว่า มาเรื่องเยอะกับกูอะอะไรแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับก็ให้ระวัง การติดต่อสื่อสารการใช้คำพูด ให้ระวังให้ดี เพราะอันนี้ก็เข้าอยู่ในมุมของวิมรณะด้วยเช่นเดียวกัน อ่ะมาอะไรต่อ ปึ๊บมาในภพพันธุนะครับผมพันธุ ตรงนี้อ่ะบ้าน รถยนต์ที่ดิน แล้วก็พี่น้องพ่อแม่อ่ะอย่างนี้ มีดาวราหูตอนนี้ดาวราหูจริงๆมันอยู่นานมากตอนนี้ ในนวางตียางจะจะตอบเรื่องว่าก็มีอะไรภาระอะไรก็ต้องช่วยไป ทำอะไรก็เป็นเบื้องหลังได้ก็ทำไปทำอะไรให้ดีก็ทำนะครับผมเป็นลักษณะของการจุนเจือการต้องช่วยเหลือการมีภาระ เรามีอะไรช่วยเหลือเขาก็ต้องเข้าไปช่วยนะครับผมการปิดทองหลังพระเป็นสิ่งที่ดี วันหนึ่งมันก็จะมาถึงข้างหน้าพระราชดำรัสของรัชกาลที่เก้านะครับผม ก็มีเกณฑ์ที่จะต้องเข้าไปช่วยเรื่องของตัวนี้ ต่อมามาเมนหลักเลยสามห้าหนึ่งหกสี่ สามห้า กับหนึ่งหกสี่ สามในตำแหน่งนี้อริ ให้ระวังเรื่องของความขี้เกียจ เรื่องของการขยันไม่ถูกเรื่อง อ่า เพราะว่าสาม ให้ระวังเรื่องอะไรอีก คิดน้อยคิดไม่ทันบุมบามบุมบามไปปุ๊บ งานไม่งานไม่งอกอ่ะอย่างนี้ก็ได้ครับผม ทุกอย่างความสำเร็จยังไม่มา เพราะดาวอังคารย้ายเข้าในตำแหน่งนี้หนึ่งอัน ต่อมา ไปจบห้ากับสามอริจะเกิดอะไรขึ้นเกิดเป็น มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกับคนมีอริมีศัตรู มีคนมาคอยขัดขวางเป็นสามห้า สามห้าคืออะไรกลุ่มผู้มีอิทธิพลเกิดขึ้นลักษณะแบบนี้ก็มองได้ หรือสามห้าถ้าเราเคยไปลงทุนอะไรกับใครไว้ เราเหมือนเป็นหุ้นส่วนกันวันนี้เข้าในภพอริ ถึงเวลาจุดจบแล้วเหมือนกันทะเลาะกันเกิดขึ้นได้เพราะว่างานแต่ละอันเป็นงานแบบค่อยๆทำทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งงานไปหุ้นกันไว้ ก็มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นได้นะครับผม เพราะว่ามันอยู่ในภพอริ ทะเลาะเรื่องอะไรการเงิน อ่ะมาต่อช่วงนี้การเงินของราศี ธนูตอนนี้หนึ่งหกสี่ หนึ่งหกสี่นะครับผมผิดหวังเรื่องของความรัก ทะเลาะกันในเรื่องของพี่น้อง การเงิน ก็ถือว่าพอรู้ตัวแล้ว ถึงยังติดขัดอยู่แต่ก็เอาตัว เขาเรียกอะไรนะพยายามเอาตัวรอดไปให้ได้ก็อยู่ทรงประมาณนี้นะครับ มรณะ หกสี่อยู่ในนี้หนึ่งหกอยู่ในนี้สี่หนึ่งอยู่ในนี้ครับ คำพูดล้วนๆเลยเมื่อกี้ก็คำพูดคำพูดก็ให้ระวัง คำพูดจะทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จคำพูด มีปัญหาตอนนี้ดาวสี่เข้าในภพ มรณะตรงนี้ด้วย โอเคแต่ต่อให้มันก็ยังมีภาพรวมที่ดีเพราะว่าดาวสี่นั้นก็ได้ตำแหน่งที่ดีในตรงนี้เพราะว่าถูกธาตุกันนะครับผม อ่ะ ความรักผิดหวังหกสี่หนึ่งตอนนี้เจ้าชู้แต่เข้าอยู่ในภพมรณะแอบรักแอบหลง อะไรเขาประมาณนี้ก็ได้ครับผม ก็แต่แอบรักแอบหลงก็ไปทำให้ทะเลาะกับเขาอีก หนึ่งสองน้ำไฟนะครับผม อ่ะภาพรวมๆเลยเดือนนี้การเงินให้ระวังวางแผนการเงินให้ดีๆนะครับผมเรื่องของคำพูด คิดก่อนพูดนะครับผม อะไรอะไรไม่ชัวร์อย่าพูดอะไรอะไรไม่นั่นไม่ใช่แบบว่าพูดพูดพูดไปแล้วเดี๋ยวปัญหาตามมางานงอกนะครับผม แล้วก็ช่วยบ้านช่วยอะไรไปช่วยได้ทำไปภาระ ไม่เหลือบากกว่าแรงก็ช่วยไปนะครับผม พี่น้องก็ระวังอย่าระวังทะเลาะกันเพื่อนฝูงด้วยเช่นเดียวกันคิดทุกอย่างตอนนี้มาจากเรื่องของคำพูดล้วนๆครับ ขอให้โชคดีทุกท่านครับชาวราศีธนูครับ
ครับจบกันไปแล้วนะครับผมทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe อีกครั้งนะครับให้เป็นกำลังใจแก่ผมด้วยนะครับครับช่วงนี้มีหลายช่องทางนะครับสื่อโซเชียลทั้งหลายนะครับ เพจอาจารย์อู๋การันตีนะครับเพื่อง่ายต่อการรับชมและการเข้าถึงนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับเนื้อหาของโหราศาสตร์การทำนายนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนะครับสวัสดีครับ